สวัสดีครับ วันนี้ผมมีงานชิ้นหนึ่งสำคัญเลยนะครับ เคยได้ฟังคำกล่าวคำหนึ่งไหมครับว่า มีกูแล้วไม่จนนะครับ คือพระเครื่องชิ้นสำคัญชิ้นหนึ่งที่อยู่ในชุดเบญจภาคี ชื่อว่าพระกำแพงซุ้มกอนะครับ คราวนี้เรามาดูพุทธศิลป์ของพระกำแพงซุ้มกอกันก่อนว่า พุทธศิลป์เนี่ยท่านอยู่ในรัชสมัยใดนะครับ เราจะสังเกตเห็นไหมครับว่าองค์พระนะครับ องค์พระเนี่ยเป็นเนื้อดินผสมว่านเกสรดอกไม้ แล้วก็เคยมีลักษณะ เคยมีเนื้อชิน ผมก็เคยเห็นอยู่เหมือนกันนะครับ เห็นในหนังสือนะครับ องค์พระเป็นปางนั่งสมาธินะครับ เป็นประติมากรรมสมัยสุโขทัย ถ้าเราจะสังเกตประติมากรรมสมัยสุโขทัยเนี่ยก็คือจะมีเอวนะครับ เอวที่ค่อนข้างที่จะคอด แล้วก็รูปทรงองค์เอวเนี่ยจะงดงามนะครับ ด้านข้างจะเป็นซุ้มลายกระหนกเห็นไหมครับ จะเป็นซุ้มลายกระหนก แล้วก็ที่ฐานพระเนี่ย ฐานพระลักษณะนี้เนี่ยเขาเรียกว่าฐานดอกบัวเล็บช้างนะครับ ฐานบัวเล็บช้างนั่นเอง แล้วก็ด้วยความสำคัญของซุ้มนะครับ จะเป็นโค้งมน มีลักษณะเป็นคล้ายๆรูปตัวกอไก่นะครับ คนโบราณเขาจึงเรียกพระลักษณะนี้ว่าเป็นพระซุ้มก่อ จึงได้ชื่อว่าเป็นพระกำแพงซุ้มก่อนั่นเองนะครับ คราวนี้เรามาดูประวัติสำคัญของการสร้าง เพราะเวลาการให้ความสำคัญของพระเครื่องที่อยู่ในระดับ top 1 ใน 5 ของเบญจภาคีเนี่ย ก็มักจะต้องมีเรื่องประวัติของการสร้าง เพราะฉะนั้นหลักฐานสำคัญของการสร้างพระซุ้มก่อเนี่ยก็พบได้ที่ศิลาจารึกที่เจดีย์พระบรมธาตุนครชุมนะครับ สมัยนั้นนครชุมเนี่ยก็จะเป็นกำแพงเพชรนะครับ แล้วก็หลักฐานชิ้นสำคัญชิ้นหนึ่งอีกชิ้นหนึ่งก็คือพระราชนิพนธ์ประพาสกำแพงเพชรของสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 นะครับ ท่านทรงนิพนธ์เอาไว้เมื่อปี 2479 ได้กล่าวถึงการแผ่นลานทองของการสร้างบ้านสร้างเมือง และก็หลักฐานโบราณต่างๆของ และก็มีหลักฐานสำคัญก็คือหลักฐานศิลาจารึกนครชุมนะครับ โดยมีหลักฐานสำคัญว่าเมืองนครชุม พระธาตุนครชุม แล้วก็พระกำแพงซุ้มก่อเนี่ยสร้างขึ้นโดยพระมหาธรรมราชาลิไทยนั่นเองนะครับ พระมหาธรรมราชาลิไทยนั่นก็คือถ้าเราย้อนกลับไปคือท่านก็จะเป็นหลานของหลานปู่ของสมเด็จ พ่อขุนรามคำแหงนะครับ พ่อขุนรามคำแหงมหาราชนั่นเองนะครับ ตอนนั้นเนี่ยท่านดำรงตำแหน่งเจ้าเมือง ชากังราวนะครับเมืองชากังราวสมัยก่อนก็คือเมืองกำแพงเพชรนะครับเป็นเมืองหน้าด่านสำคัญของอาณาจักร สุโขทัยนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเราย้อนกลับไปในตอนนั้นเนี่ยพระซุ้มกอเนี่ยก็จะมีเรื่อง การสร้างมาแล้วเนี่ยประมาณ800ถึง700ถึง800ปีนะครับจนถึงปัจจุบัน และที่สำคัญนะครับในวงการพระเครื่องในวงการพระต่างๆที่เป็นความนิยมและที่ผู้คนนิยมมากก็มักจะมาจาก ผู้สร้างเป็นหลักสำคัญนะครับและนี่เป็นผู้สร้างเป็น พระมหาชาที่เป็นพระมหาธรรมราชาก็คือยิ่งมีความสำคัญมากๆคือประวัติคร่าวๆของท่านนะครับท่านเป็น พระมหากษัตริย์องค์ที่6ของราชวงศ์สุโขทัยซึ่งมีความสำคัญทางศาสนามากๆท่านมีความ รวบรวมอาณาจักรสุโขทัยให้เป็นปึกแผ่นโดยใช้ศาสนาพุทธศาสนาเป็นหลักนะครับประชาชนถึงแซ่ซ้องและขนานพระนามท่านว่าเป็นพระมหาธรรมราชานั่นเองครับ ที่สำคัญที่องค์ท่านพระมหาธรรมราชาลิไทยเนี่ยก็คือท่านได้สร้างพระพุทธรูปสำคัญสำคัญองค์หนึ่งก็คือที่พิษณุโลกที่เราได้รู้จักนั่นเองนั่นก็คือพระพุทธชินราชนั่นเองนะครับท่านเป็นผู้สร้างพระพุทธชินราชเอาไว้ที่เมืองสองแควนั่นเองนะครับนี่คือ ผู้สร้าง เป็นบุคคลสำคัญของแผ่นดินในสมัยนั้นมากๆเพราะฉะนั้นพระเครื่องที่สร้างจึงมีความสำคัญมากๆนะครับคราวนี้เรามาดู องค์พระซุ้มก่อที่ผมได้ ออกแบบขึ้นมาว่าผมทำขึ้นมาจากอะไรแล้วก็ผมได้ใส่ศิลปะอะไรเข้าไปด้านไหนบ้างเดี๋ยวมาดูกัน คราวนี้เรามาดูในชิ้นงานที่ผมได้ ออกแบบเอาไว้แล้วก็ช่างก็ได้ทำงานชิ้นงานชิ้นนี้เสร็จออกมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ องค์พระท่านเป็นศิลปะพุทธศิลป์ของสุโขทัยนะครับแล้วก็ ซุ้มเป็นซุ้มลายกนกนะครับเป็นซุ้มลายกนกแล้วก็ฐานเป็นบัวเล็บช้าง แล้วคราวนี้ผมได้ใส่อะไรเข้าไปนะครับ เดี๋ยวก่อนถึงจะใส่อะไรเข้าไปก็คือ <laughs> วัสดุที่ใช้แกะสลักนะครับเป็น คดศักดิ์สิทธิ์หรือธาตุกายสิทธิ์นะครับเป็นช้างมหานินดำนะครับที่พวกเรา ได้ทราบกันอยู่แล้วนะครับเป็นช้างในบรรพกาลซึ่งได้ขุดพบที่โคราชนะครับที่บ่อทราย เป็น ช้าง สมัยดึกดำบรรพ์สมัยบรรพกาลนะครับเห็นไหมครับว่าด้านหลังก็จะมี ลายของเสือที่สานอยู่เป็น ฟอสซิลแล้วนะครับเป็นลายงาช้างโบราณนะครับ แล้วก็มีเส้นพายไลท์ขึ้นพาดข้างบนนี้เป็นสายแร่ดูดซับนะครับพายไลท์นี่ก็มักจะขึ้น ในฟอสซิลที่อยู่ในบ่อทรายนะครับ คราวนี้เราก็ได้งาช้างมหานิลดำมา เราก็มาแกะเป็นพระกำแพงซุ้มกอนะครับ แล้วก็ผมก็ได้ดีไซน์ ลวดเกลียวเข้าไว้และ บูชาพุทธคุณด้วย ดอกพิกุลเพชรนะครับ ทองเกสรเพชร ซึ่งดอกพิกุลถือเป็นไม้ ดอกไม้ในสวนพระอินทร์ดอกไม้ ในสวรรค์นะครับ ชั้นดาวดึงส์ใช้ในพิธีมงคลต่างๆ ด้านบนเป็นลายร้อยล้านพันตำลึงของเรานั่นเองนะครับ แล้วก็ประดับเพชรด้วยเพชรซีก เหลี่ยมโบราณเพชรซีกเหลี่ยมลูกโลกโบราณนะครับ งดงามมากๆเห็นไหมครับ พุทธศิลป์งดงาม ตัวงาช้างแกะสลักสีดำเงานะครับแต่ด้านหลังท่านก็จะเป็นมีสี ดำอมน้ำตาลด้วย แล้วก็มีเส้นไพลายขึ้นชัดเจนมากๆนะครับ เป็นไงครับ งานชิ้นล่าสุดของพวกเรา Maithong99 หวังว่าคงจะเป็นที่ถูกใจของ เพื่อนๆทุกๆท่านนะครับเพราะว่าเป็นงานที่พวกเราตั้งใจแล้วก็ อย่างที่ทราบกันประวัติการสร้างการออกแบบ พุทธศิลป์ของพระกำแพงซุ้มกอนั้นเป็นที่สุดนะครับเป็นสุดยอดแล้วก็เป็น ประติมากรรมที่งดงามมากๆพวกเราก็นำมาสืบสานต่อเป็น งานชิ้นนี้นะครับ ขอบพระคุณ ที่สุดนะครับขอบคุณจริงๆกับทุกๆกำลังใจที่มีให้กับพวกเราใน Channel Maithong99 Channel นะครับแล้วก็ในช่องทาง Facebook ก็จะเป็น Maithong99 หรือบางครั้งก็อาจจะเป็นอัคนี Maithong99 แล้วก็ LINE แอด LINE Official ต่างๆ ที่มีให้กับพวกเราเสมอมานะครับ หวังว่าคงจะถูกใจแล้วก็งานชิ้นนี้เสร็จมา วันนี้นี่เองนะครับ ขอบพระคุณขอบพระคุณขอบพระคุณอีกครั้งนะครับ ขอบคุณจากใจ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยครับ สวัสดีครับ